Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความเชื่อแท้ต้องมีการเชื่อฟังทำตาม ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 7 ด้วยความเชื่อ มโนอาห์ได้รับพระดำรัสเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังมองไม่เห็น ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่ เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้ปลอดภัย และโดยทางความเชื่อนั้น ท่านจึงกล่าวโทษชาวโลก และกลายเป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งมาโดยความเชื่อ ในช่วงชีวิตของโนอาห์ พระเจ้าได้ตรัสกับท่านว่า พระองค์จะทรงนำการพิพากษามาสู่มวลมนุษย์ เนื่องด้วยความบาปที่ชั่วช้าผ่านน้ำท่วม อย่างไรก็ตาม พระองค์ได้จัดเตรียมหนทางให้โนอาห์และครอบครัวของท่าน ให้ได้รับประสบการณ์แห่งความรอด ท่ามกลางการพิพากษาของพระเจ้าเหนือโลกนี้ ในการที่จะได้รับความรอดนั้น พระเจ้าได้บัญชาให้โนอาห์สร้างเรือใหญ่ ด้วยการมอบคำกำชับที่เฉพาะเจาะจงในการสร้างเรือ โนอาห์ได้เชื่อฟังพระเจ้าและทำทุกอย่างตามที่พระองค์ได้บัญชาแก่เขา โนอาห์ได้เชื่อฟังคำบัญชาของพระเจ้าอย่างเข้มงวด ขนาดของนาวาที่พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์สร้างนั้น มีขนาดใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล และมีขนาดความสูงเท่ากับตึก3ชั้น โนอาห์ไม่เคยเห็นเรือที่มีขนาดใหญ่เช่นนั้นมาก่อนเลยในช่วงชีวิตของเขา ดูเหมือนเป็นคำสั่งที่เหลือเชื่อ และเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตาม เพราะโนอาห์มีความเชื่อในพระเจ้า ความเชื่อนั้นได้ผลักดันให้ท่านทำตามคำบัญชาของพระเจ้า ในการสร้างเรือใหญ่จนสำเร็จ แม้จะต้องใช้ระยะเวลายาวนานเกือบ100 ปีก็ตาม โนอาห์ถูกยกเป็นตัวอย่างของความเชื่อที่มีการกระทำ โดยการกระทำของท่านในการสร้างเรือ ก็บอกถึงความเชื่อของโนอาห์ที่มีต่อพระเจ้า และเป็นความเชื่อที่ทำให้ท่านและครอบครัว รอดจากน้ำท่วมใหญ่ ความเชื่อของเราวันนี้เช่นกัน เราสำแดงความเชื่อของเราด้วยการกระทำตามพระคำของพระเจ้าหรือไม่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ